YateemTV สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสกลับมามุซากะเราะห์ทบทวนบทเรียนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ครับท่านพี่น้องครับเรายังอยู่ในช่วงของ ฮุกม อิกฟาฮะกีกี กฎของอิกฟาฮะกีกีครับท่านพี่น้องครับ เพื่อเรานำองค์ความรู้มาให้กับท่านพี่น้องนะครับผมได้นำองค์ความรู้ แยกส่วน ต่างๆของฮุกมอิกฟาหรือตัวอย่างที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ได้มา เขาเรียกว่ามามุซากะเราะห์ มาทบทวนหรือมาทบทวนความทรงจำกันนะครับท่านพี่น้องครับ ว่าที่เรียนไปแล้วนั้น ท่านพี่น้องอ่านถูกแน่นอนแล้วนะครับกุรอานแต่เรามาเขาเรียกอะไร มาเกลี่ยมาเกลี่ยว่าตัวนี้มันเป็นฮุกมอย่างอะไรสังเกตอย่างไรและก็เพราะอะไรนะครับ อยู่ในช่วงของตัวอย่างอิกฟาฮะกีกีนะครับ ว่าอัลซาบะฮุลกิบารวะละฮูซุรริยะตุนซุรริยะตุนฎุอาฟา ว่าอัลซาบะฮูนะครับ ว่าอาฮัมซะตัวนี้เป็นฮัมซะกอตอนะครับเพราะมีอลิฟ มีอลิฟและก็มีฮัมซะอยู่ข้างบนแน่นอนต้องมีสระฟัตฮะ หรือดอมมะ ว่าอัลซอ อลิฟเป็นอักษรมัด ก่อนจะอลิฟมีสระฟัตฮะมัดตอบีอีอัลซอบะฮุล นะครับฮาอุดดอมีด ถ้าอ่านอ่านทีละคำก็ว่าอัลซอบะฮูอัลกิบารุ ถ้าอ่านต่อเช่นประโยคก็อัลซอบะฮุลกิบารุ ลามที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนลามมีอลิฟอยู่ก่อน แล้วก็ตกหลังจากลามเป็นอักษรกาฟ ท่านพี่น้องครับลองไล่สิครับว่า อักษรยี่สิบแปดอักษรเรียนเกี่ยวกับเรื่องลามกอมเรีย และลามชัมชียะนะครับเราก็จำลามกอมเรียมีอะไรบ้างครับอลิฟกับฮัมซะนะเป็นอักษรเดียวกันอลิฟบากีน ฮา จิม กาฟ วาว คอ ฟา ไอน กอฟ ยา มีม ฮา รวมเป็นประโยคว่าอับกีฮัจญะกะวะคอฟอากีมะ นะครับถามว่าใช่ลามกอมเรียไหม ท่านพี่น้องต้องพิจารณานะครับว่าอาลิฟตัวนี้อาลิฟก่อนจากลามนั้น เขาเรียกว่าเป็นฮัมซะฮ์วะซอน หรือเป็นฮัมซะฮ์กอตะคือพูดง่ายๆว่าถ้าอาลิฟถ้ามีหัวซอดหยักอยู่ข้างบนนะเรียกเป็นเป็นฮัมซะฮ์วะซอนถ้าหากว่ามีฮัมซะฮ์หัวอยู่ถ้าอาลิฟมีหัวซอดหัวหยักอยู่ข้างบนก็เรียกเป็นเป็นอาลิฟฮัมซะฮ์วะซอน ถ้าเป็นอักษรตัวอีน่ะหัวอีก็คือตัวฮัมซะฮ์เขาเรียกว่าฮัมซะฮ์กอตะนะครับถ้าจะเป็นลามกอมเรีย อาลิฟตัวนั้นต้องเป็นฮัมซะฮ์วะซอน และต้องตกอยู่ในคำนามเท่านั้น และถามว่าคำว่าอัลอัลกีเนี่ยอัลกีเนี่ย นับตั้งแต่อาลิฟลามกาฟ ถามว่า ใช่ลามกอมเรียไหม คำตอบก็คือใช่ครับ เพราะก่อนจากอาลิฟ ก่อนจากลามเป็นฮัมซะฮ์วะซอน และก็ตกอยู่ในคำอิสมคำนามถือว่าถูกต้องนะครับ อัซาบะฮุลกิบารุกิบารุนะครับท่านพี่น้องครับต้องแยกแยะดีนะครับคำว่าโร รอตัวนี้คือรอเสียงหนาเขาเรียกอักษรเสียงหนา รอรูทะรีรินบางแล้วก็รูปปากของสระนะครับท่านพี่น้องรู้ว่ามาแล้ว ถ้าฟัตฮะหรือเดตะหรือสระอาต้องเปิดปาก เช่นอา บาและให้ลมไหลสู่ปลายลิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้ส่วนคำว่า รู สระดปัน หรือสระดมมะหรือสระอูต้องหูปากและให้ลมไหลออกมาทาง ลิ้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไหลปากครึ่งจมูกครึ่งหนึ่งสำเนียงมันก็ไม่ใช่ อัลซอบะฮุลกิบะรุวะละฮูนะครับละฮูนี่เขาเรียกมัดดมมะ หรือสระ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดับปันยาวอ่ะหรือเรียกว่าสระอู ถามว่ามัดดมมะนี่แทนจากอักษรอะไร แทนจากอักษรวาวลองเขียนคำเต็มสิครับว่าละฮู วาวฟัตฮะว่าลามฟัตฮะละฮาดอมะฮูวาวสุกุนฮูว่าละฮูนะครับ ดุรียะตุนดุรีนะครับ รอที่มีสระชัดดะถามว่าชัดดะอะไรครับ ชัดดะ อัมกันตกอยู่ที่ลามตกอยู่ที่รอต้องอ่านเน้นหรือกระชับนะครับดุรีแล้วก็รอที่มีสระกัสเราะห์รอตัวนี้ต้องอ่านออกเสียงบางก็ต้องกัสเราะห์คือหย่อนปลายลิ้น จดลงที่จดลงมาสู่ โคนฟันข้างหน้าด้านบนเรียกว่าสนายาและปากนั้นปากนั้นต้องแบะหรือว่าเขาเรียกว่าปากนั้นต้องเผยอลองเทียบสิครับ อรอเปิดปากโอรูหูปากถ้ารีหย่อนปลายลิ้นจดมาที่โคนฟันข้างหน้าด้านล่างพร้อมกับแบะปากแล้วก็เป็นรอเสียงบางชัดดะอยู่ที่รอชัดดะอำกันดูรียานี่ยาที่มีสระชัดดะเขาเรียกว่าชัดดะมุมกินลักษณะแบบธรรมดา ดูรียะตุ บุ ฟัตฮะไต กัสรไตดอมมะไตเรียกว่าตันวินตันวินแทนจากอะไรครับนูนตายเพราะฉะนั้นถามว่านูนตายที่มันหลบอยู่ในสระ ตันวินก็เขียนคำเต็มเลยครับดัน กัสระดันดอมมะดูรอชัดดะดุด รอกัสรอรียาชัดดารียาฟัตฮายาตาดอมมะตู นูนสุกุลตุนดุรียตุน ท่านพี่น้องครับแล้วก็ตากลมนั้นเขาเรียกตาตามารบูตอ ตามารบูตอเมื่อขณะอ่านหยุดและตานั้นเปลี่ยนเป็นตัวฮาถ้าอ่านต่อเชื่อมประโยคตาตัวนี้ก็เหมือนอย่างกับตามับสูตอหรือตามัฟตูฮะคือตาแบนธรรมดานั่นเองนะครับ ตัวนี้แค่เป็น <coughs> ตามับสูตอหรือตามัฟตูฮะดุลียะตุ โบนะครับกูนะ ออกปากครึ่งหนึ่งจมูกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เขาเรียกว่ากุนะระดับปานกลาง แล้วก็ประเภทของกุนะเขาเรียกกุนะเสียงหนา เพราะนูนตายหรือตะเวน พบกับอักษรดอทนะครับดุลียะตุ โบโบอาฟา อาลิฟเป็นอักษรมัด ก่อนจากอาลิฟมีสระ ฟัตฮะ นะครับคือเป็นมัตตบีอีและตกหลังจากอักษรอาลิฟเป็นอักษรฮัมซะห์ที่อยู่ในคำคำเดียวกันดูอาฟา อูนะครับเป็นมัดวาญิบมุตตซิน ถ้าหากว่าอินดัลวัสลีอ่านต่อเชื่อมประโยค ถ้าอินดัลวักฟีเมื่อขณะอันหยุด นะครับ กลายเป็นมัดอาริดลิสุกูลต้องอ่านยาวหกฮารอกะเต็มๆเนื่องจากมีอักษรฮัมซะห์ตกหลังจากอาลิฟ นะครับท่านพี่น้องครับเราก็ต้องค่อยๆแยกแยะ อักษรแต่ละตัวมีฐานเกิดที่ไหน แล้วก็มีสิฟัตอะไรบ้าง แล้วก็อ่านต่อไปขณะอินดัลวัสลีอ่านต่อเชื่อมประโยค เป็นหุกกลมอะไรถ้าอินดัลวักฟีอ่านหยุดเป็นหุกกลมอะไรนะครับท่านพี่น้องครับการที่ท่านพี่น้องอ่านมานั้นถือว่าถูกไม่ถูกแต่ว่าเรามาจำแนกหรือมาแยกแยะแต่ละกฎแต่ละกฎมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอตัวซอดนะครับ ตัวอักษรซอดนั้นมีฐานเกิดจากอัสลียะห์ใช้ปลายฟันข้างหน้าด้านบน มาจดกับปลายฟันข้างหน้าด้านล่างฟันต่อฟันมาชนกันมาจดกันแล้วลิ้นไปอัดระหว่างฟันบนกับฟันล่างพร้อมกับเปล่งเสียงออกมาก่อนตัวอักษรและซอดนั้นลักษณะที่หนึ่งก็คือฮัมซุนพ่นลมลักษณะที่สองคือริคอวะ นะครับเสียงเสียงหลวมลักษณะที่สามอิสซิตอละเสียงสูงยกโคนลิ้นลักษณะที่สี่คืออิตบักยกสองข้างลิ้นลักษณะที่ห้าคืออิสมาร์ตนะครับตายแบบช้าๆลักษณะที่หกคือโซฟิตต้องมีลักษณะคล้ายเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือมีแข็งอยู่สาม เสียงสูงแล้วก็เสียงหนาแล้วก็คล้ายๆเสียงสัตว์อ่อนก็คือพ่นลมแล้วก็เสียงหลวมปานกลางก็คือตายแบบช้าๆผลลัพธ์ออกมาก็คือนาติยะนะครับคือ กวีลักษณะแบบแข็งธรรมดาตัวอย่างที่ว่าวะอัลซอบะฮุลกิบะรุวะละฮูดุริยะตุ บุอาฟา วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.